สวัสดีครับ เมาส์พังอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานหนักไปหน่อยเล่นเกมแล้วก็ ใช้งานทั่วไป พอดี ต้องใช้งานตอนกลางคืนบ่อยก็เลย หาซื้อเมาส์เก็บเสียงมา ก็ได้ตัวนี้มานะครับ เป็น NUBWO รุ่น NM19 นะฮะนี่ครับกล่องมัน พอดีแกะออกมาแล้วนะฮะ ซื้อมาจากร้านจิ๊บคอมพิวเตอร์ NUBWO นะฮะ ก็เป็น แบบใช้สายครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวหนึ่งก็ ซื้อมา 180 บาท ไม่เกิน 200 บาท ก็น่าจะประมาณนี้ราคาคงไม่ต่างกันมากแต่ละร้าน นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ รูปหมาป่าสีเหลืองนะฮะ ผมเห็นมีสีแดงแล้วก็สีดำพอดี ชอบสีดำก็เลยเอาตัวนี้มานะฮะ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ นะของ NUBWO Made in China นะครับ ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวลองต่อดู นะนี่เป็น USB jack ครับ จะดูว่ามีเสียงไหม นะฮะก็มีไฟ ตัวปุ่มคลิกซ้ายกับคลิกขวาเนี่ยจะไม่มีเสียงนะฮะ เดี๋ยวผมลองคลิกดู จะดังแค่นี้ฮะ จะดังแค่นี้แต่ปุ่มตรงกลางเนี่ย จะคลิกมีเสียงเหมือนเดิมนะครับ คลิกมีเสียงแล้วก็ปุ่มข้างก็จะมีเสียง แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ก็ใช้ ซ้ายขวาเป็นหลัก นะฮะตอนเล่นเกมก็ประมาณนี้ คลิก ได้ปกตินะฮะก็ ครับก็ถือว่าโอเค ใช้งานตอนคืนใช้ทำงานใช้เล่นเกมก็ น่าจะช่วยได้เยอะเลยครับ ใครสนใจก็ลอง คลิกที่ลิงก์สั่งซื้อออนไลน์ได้ ตอนนี้ก็สะดวกซื้อที่ Lazada ก็ได้หรือซื้อตามร้าน คอมพิวเตอร์ทั่วไป ก็น่าจะมีหลายร้านอยู่นะ ครับ ลองใช้งานดูไม่แพงครับตัวนี้ครับ ครับขอบคุณครับ